สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม อันนี้ผมมาอยู่กับพี่ศักดิ์ธีรศักดิ์น้ำเพชรนะครับ เป็นพิธีกรอดีตพิธีกรวงพุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะตัวจริงเสียงจริงนะ วันนี้มีโอกาสได้มานั่งคุย เรื่องเกี่ยวกับน้องต้นข้าวก่อนคลิปเนี้ยเดี๋ยวขอเต็มๆเลยเพราะว่าไม่มีโอกาสได้เข้ามาหาพี่เขาเพิ่งได้มีโอกาสแวะมา
เออ
นี่แหละคนที่ได้สัมผัสกับน้องต้นข้าวมาแล้วนะครับ บนเวที
อ๋อ
ของพี่พึ่งพุ่มพวงใช่ไหม
ก็ไปนั่งคุยกับหลานเขาข้างเวที
มันยังไงมันยังไง
แล้วก็คุณย่าเขาแล้วก็ครูนิว
ครูนิวพูดถึงครูนิวด้วยนะ
เรา ครูนิวก็บอกว่าโอ้โห ครูเก่งมากนะเขาบอกอ๋อมัน
เออ
หลานต้นข้าวเขาก็เก่งเขามีพรสวรรค์ของเขา
อ่า
อันนั้นก็ใช่แต่คราวนี้ว่าครูเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ความรู้สิ่งดีๆให้กับ
อ่า
เพราะไอ้หนู
เสริมใช่ไหมเสริม
อ่า เพราะไอ้หนูมาอายุ12เอง
ใช่12 13เองมันยังเด็กๆอ่ะ
เออมันเพิ่งยังเด็กนะ
ใช่
มันก็ยิ้มหวานเจอหน้าก็ยกมือไหว้ทักทายก็เป็นมารยาทของที่มาของนักร้องลูกทุ่ง
อ่า
ควรจะเก็บรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้เอาไว้
อ่า ใช่
เพราะเรามาจากบ้านนอก
อ่า
เราต้องนึกถึงว่าเราต้องมาจากบ้านนอกจากท้องไร่ท้องนาแม้กระทั่งผมเอง
ถูก อืม อ่า
เนี่ยผมมาจากท้องไร่ท้องนาทุกวันนี้ผมก็
ใช่
แบบ ง่ายๆอ่ะเออไม่มีทรงไม่มีแอคนอกจากเวลาทำงานผมก็จะตามหน้าที่ของผมก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย
พอดี จังหวะ จังหวะพอดีน้องต้นข้าวเนี่ยเขาเข้ามาในจังหวะ มันเหมาะกับงานพี่พึ่งพอดีนะ
มันลงตัวกันพอดี
มัน วันคือก่อนหน้าเนี้ยพี่ศักดิ์เนี่ยเป็นพิธีกรทุกๆปีนะครับท่านใดที่ไปวัดทับกระดานจะรู้นะครับว่าพี่ศักดิ์นี่เป็นพิธีกรหลักด้วยซ้ำไปแล้วก็
ใช่ เออผมหลักเลยผมเป็นหลักเลย
กับพี่สุบินเนาะ
สุบินสันติ
นะสองคนนะครับที่เป็นหลักเลยอยู่ยืนอยู่คู่กันเนาะแต่ปีนี้พิเศษหน่อยมีพี่แสนรักเมืองโคราชมาด้วย
นั่นแหละน่า อ่า อ้าวมีสิแงผมมาจากโคราช
อ่า เป็นเพื่อนกันกับพี่แสนรักนะเนี่ยทุกคน
นี่แหละเพราะ
โอ
ผมกับแสน้รักเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตำนานอะ
อืมใช่ใช่ใช
ตำนานข่องลูกทุ่ง
เออตำนาน
ที่ว่าจะไม่ค่อยได้ฟังเสียงกันบ่อยๆนอกจากงานใหญ่ๆหรือว่าใครที่เชิญไป
เออ ครับผม
ก็ว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม
รุ่นลูกหลานเด็กใหม่ๆอะไรพวกนี้มันก็พัฒนาขึ้นมาเป็นพิธีกรอะไรเงี้ย
นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ของเรายังยืนอยู่ในระบบของเราอยู่
ของเรา ระบบลูกทุ่งมันจะต้องแบบนี้
ในวิธี อ่า
เออมันจะเป็นแบบนี้เพราะนั้น
เดี๋ยวขออภัยแป๊บหนึ่งเพราะว่าดีผมเอาขาตั้งแล้วมันเอ็นนะ
คล้ายๆ
อย่างนี้ดีกว่า
คนที่ดูลูกทุ่งจริงๆหรือว่ารักเพลงลูกทุ่งสมัยพุ่มพวงสายันยอดรักใครต่อใครเนี่ย
เออ
อันนี้มันจะเป็นลูกทุ่งขนาดแท้ลูกทุ่งตัวจริงนั่นแหละเราดูตัวจริงรุ่น
อ่า อ่าตอนนี้พี่ศักดิ์พอมาเห็น ลูกทุ่งแบบลูกทุ่งไทยอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยซึ่งจริงๆก็มีมาเยอะแยะแหละแต่เผอิญว่า
ใช่
ช่วงเนี้ยน้องต้นข้าวเขาโดดเด่นไง
นี่ เขา
มันระบบแบบไหนพี่ลองพี่วิเคราะห์ในการร้องอ่ะ
เขาใสมากเลยอ่ะ ปกติก็ได้ยินแต่ชื่อ
อ่าอ่า
ได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็น
อื
พอมาเห็นตัวอ้าวไอ้หนูนี่มันตัวนิดเดียว
ม อื
มันยังไร้เดียงสาเสียงใสๆบ้านๆตอนนี้
ม คือไม่ปรุงแต่ง
ไม่มี
อ๋อไม่มีเนาะ
เขาว่าไม่เขาไม่ใช่ร้องเหมือนพุ่มพวงนะ
ไม่เหมือนแต่คือเอาแค่ใกล้เคียงลักษณะเอาลักษณะดีกว่า
เออ ภาพรวมเนี่ย
อ่า
เขาร้องเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
ร้องดีด้วยซ้ำไป
เออเขาร้องดีเพียงแต่ว่าเขาบูชาพุ่มพวงเคารพพุ่มพวงเป็นครูเป็นแม่แบบ
เออ อันนั้นเป็นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเป็นต้นแบบเขา
เป็นต้นแบบที่อยู่ในใจเขาเขาก็ได้คุยกันข้างเวทีตอนนั้นก็ก็ชื่นชมเขา
ใช่ อื
ยังได้ถ่ายรูปครูนิวด้วย
ม เออเออ
ครูนิวแล้วก็คุณย่าเขาก็ได้
คุณนิวนี่เป็นคนสอนนะ
ใช่
สอนวิธีการ
อ่าอ่า
บางสิ่งบางอย่างอ่ะน้องอาจจะเก่งในทางที่จำมา
ถูกเขาก็จำมา
แต่ว่าพอนี้วิธีการแนะนำเงี้ยของครูนิวเนี่ยก็เป็นวิธีแนะนำว่า
เออ
มันอย่างนี้นะทั้งกิริยามารยาทถึงสังคมภายใน
อืม น่าจะภาพรวมมาครูเขาจะบ่งบอกว่าเออเราต้องอย่างเดินเส้นนี้นะแบบนี้ทำตัวแบบนี้อะไรนะ
ใช่ อ่าอืม เอออ่าอ่า
อันนี้ก็ต้องชื่นชมไปทางครูนิวส่วนคุณย่า
เนาะคุณย่าเป็นไงที่ได้คุยกัน
กับ คุณย่าเขาน่ารัก
อืม
เออผมบอกเลยผมยังทักเลยว่าคุณย่าจะสบายแล้วต่อไปนี้หลานสาวก็จะมาพลิกชีวิต
ล่าสุดเนี่ยบ้านเสร็จแล้ว
เนี่ย เนี่ย มีแต่คนเอ็นดูกันทั่วประเทศ
ได้ อันนี้ถูกต้องนะครับอันนี้เราต้องแยกนะ เราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เออต้องแยก
เพราะว่าเราจะไปมองว่า โอ้ยร้อง ดีอย่างนี้แล้วก็ คนอื่นร้องไม่ดีไม่ใช่คือคนอื่นก็ร้องดีม
เขาเยอะแยะที่เขาร้องดีอ่ะ
ี คือ ต่างคนต่างใช้วิธีการของตัวเองนะพี่นะ
เออเนี่ยกับศึกวันดวลเพลงระดับฝีมือทั้งนั้นเห็นไหมแชมป์แต่กี่สมัยอ่ะ
มันไม่ได้ อันนี้ถูกต้องนะครับอันนี้
กี่สมัยนั้นน่ะเขา ธรรมดาที่ไหนแต่ละคน
ก่อนหน้านี้เป็นน้องกีตาร์ที่แชมป์ 105สมัย
อ่ะนั่นน่ะ ธรรมดาที่ไหนคนนี้
น้องกีตาร์นี่ผมพูดถึงไปแล้วก่อนหน้าเนี่ยคลิปแต่ว่าสุดยอด
อ่ะ
แต่ว่าพอเนี้ยที่ผมมาเจอพี่ศักดิ์วันเนี้ยคือผมได้มีโอกาสเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยบ้านพี่แกอยู่ในกรุงเทพนะแต่ว่าพอเนี้ยเราอยากจะมาคุยว่าเนี่ยพี่ศักดิ์เนี่ยแบบเจอตัวจริงมาแล้วน้องต้นข้าวเนี่ย เขาเป็นเด็กยังไงอะไรน่ารักยังไงแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับแฟนคลับ
เขาเป็นน่ารัก
FC บางคนนะ
ไม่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 
บางคนที่ไม่ได้เป็น MC ของเขาตัวจริงอ่ะไปเปรียบเทียบไง
อย่าไป
ว่า เป็นพุ่มพวงมาเกิดอะไรไม่
อ่าฮะตรงนี้อย่า
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ไปใช้คำนั้นนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ดูไม่ดีเพราะว่า
เออ
อ่า
แต่เป็นความเชื่อของบุคคลนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่เขาแต่ว่าวันนี้ในความรู้สึกเราไงเราไม่ได้มองว่าเป็นแบบนั้นใช่ไหม
พุ่มพวงอ่ะ เออ เออจะ บางคนไปว่าจะไปบอกว่าโอ้โหนี่
เออ พุ่มพวงสอง
ร้อง เออร้องดีกว่าพุ่มพวงโอ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าไปใช้ความคิดแบบนั้น
เออ โอ้ยไม่ ใช่ คือถ้าใครเคยดูพุ่มพวงอ่ะผมเคยพูดหลายคลิปแล้วพี่พึ่งเนี่ยคือสุดยอดของสุดยอดอ่ะ
มันไม่มีอีกแล้ว
ถ้างั้นเขาไม่เรียกราชินีหรอกทุกคน
เนี่ย ก็ลองคิดดูง่ายๆอย่างพุ่มพวงนี่เขาไม่รู้หนังสือ
อืม อ่าใช่
การศึกษาก็ไม่ดีเขาจะลำบากมากครอบครัวตระกูลดวงจันทร์เนี่ย
อ่าถูกถูก
กว่าพุ่มพวงจะฟันฝ่ามาถึง
ถึงวันหนึ่งที่แบบเขาแบบเป็นซุปตาซุปเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยเนาะ
เออนั่นนะ โอ้โหเขาลำบากมาก อย่างไอ้หนูต้นข้าวเนี่ยเขามีการศึกษาเขากำลังร่ำเรียนอยู่เพราะนั้นมันจะคนละอย่าง
อ่า อ่าน้อง ใช่ อ่า อืมเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาสิ่งที่ผิดผิดไปใส่สมองเขา
เออไปใส่เขาอย่าไปใส่
อย่าไปใส่
อย่าไปใส่
ตัวเขาเออวันนั้นเขาพูดบนเวทีไหม
เออเขาก็พูด
ที่บอกว่าตัวหนูเนี่ย อย่าไปเปรียบเทียบว่า
เออถูก
แม่ผึ้งเนี่ยเป็นตัวหนูเป็นแม่ผึ้งอย่างงู้นอย่างนี้หนูแค่แบบว่าอะไรเคารพบูชา
เออ เออ เขาเคารพบูชา
หรือว่าเป็นต้นแบบเป็นแม่แบบของ
อ่าเป็นแม่แบบต้นแบบ
อ่าของเขา
เนี่ยที่ทำให้เขาเดินทางและนักร้องลูกทุ่งเนี่ยนะ
นะครับ
เราสามารถจะบอกได้แทบทุกคนดีกว่า
อืม
ประสบความสำเร็จเพราะเดินตามพุ่มพวงเอานำเพลงพุ่มพวงเข้าไปประกวดทุกคน
อ่า อ่า
ที่มานะ
แต่ อันนี้เรากำลังจะบอกว่า บางคนไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าน้อยใจ
อย่าไปน้อย
อย่าไปคิดว่าร้องเพลงพี่พึ่งแล้วจะชนะทุกคนทุกคน
อย่าไม่
ไม่ใช่นะครับทุกคนอันนี้มันเฉพาะเป็นบางคนเท่านั้นเอง
อย่า เออบาง
มันเป็นจุดเด่นนะพี่นะ
เออบางคนมัน
มัน
เห็นเขาร้องบ้างก็อยากจะร้อง
ไอ้ถ้าเรียนแบบได้
ได้
อยากร้องอยากสืบทอดเจตนา
เออเงี้ย
ลมของพี่พึ่งอะได้สืบทอดเพลงได้แต่บางคนคิดว่าเอ้ยฉันต้องเหมือน
อืม อะไรอย่างเงี้ย
ฉันต้องแต่งชุดเหมือนแล้วก็ไปประกวดไม่อันนี้ไม่ใช่นะครับบางคนอย่าไปเข้าใจแบบนั้นเนาะ
<laughs> อย่าไปตรงนั้นเพราะว่า ผมอยู่กับพุ่มพวงมานานเนี่ยผมจะรู้
อืม พี่อยู่กับพี่พึ่งมาทั้งหมดโอ้โห
ผมบอกไม่ถูกว่ามันกี่ปี
ใช่แต่
แต่ผมรู้ใจกันมากผมรู้ใจมองหน้านี่รู้ใจเลยว่า
อืมอืมอืม ครับ อ่า
เขาจะต้องแบบไหนแบบไหนเนี่ย
อ่า
แล้วผมก็ดูแลพึ่งก็เป็นอย่างดีหน้าเวที
อ่า พี่พึ่งนี่คือหน้าเวทีเขาก็เก่งทุกคนเชื่อไหมพี่พึ่งก็เล่นตลกเป็นด้วยนะ
เอ้า เขาเก่งหมดทุกด้าน
เขา ความสามารถเขานี่ไม่ธรรมดา
เออเขาเก่งหมดทุกด้าน
อ่า แล้วเพลงเนี่ยเศร้าสนุกหวานซึ้งอะไรเขาทำได้หมดอ่ะ
ทุกกิริยาบถอารมณ์เพลงเขาจะลื่นไหลและเขาจะถ่ายทอดได้แจ๋ว
มา ครับ ถ้าใครนึกไม่ออกลักษณะเอาคล้ายๆดีกว่าเหมือนต้นข้าวนั่นแหละ
อืม
ลักษณะใกล้เคียงแต่ไม่ถึงขั้นเหมือน
เนี่ยอันนั้น เดี๋ยวเดาได้เลยว่าเดี๋ยวต่อไปไอ้หนูนี่มันเป็นศิลปินพอศิลปินแล้วเขาก็จะ
อ่า
เนี่ยเดินล่องพุ่มพวงอ่ะ
ตอนเนี้ย งานรับเชิญค่อนข้างเยอะ
ถูก
ตอนนี้นะทุกคน
เขายังให้เบอร์มาเลยเขาบอก
เอ่อ
มีงานมีการอะไรจะเรียกใช้ก็โทรหาผมนะเนี่ยครู
อืมอืม อืมนี่ครูนิวนะ
นิวอ่ะ อ่า
ตอนเนี้ยคือล่าสุดเนี้ยได้ข่าวว่าคิวงานที่ผมไปดูใน Facebook เขานะ
แน่นอน ใครก็อยากได้
มันไล่งานแล้วก็
เออ
รู้สึกว่า ไอ้ที่ผมอัดคลิปนี้ไม่เกี่ยวนะหมายถึงว่า อยู่วัดลังมันมั้งประจำปี
เมื่อคืนดูเขาอยู่
อ๋อ
สอนสุพรรณโชว์เขา
ใช่ใช่ใช่สอนสุพรรณโชว์คือคุณแขกเนี่ยลูกอาจารย์สอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ยเขาเป็นคนแบบเอาไปด้วยก็
เขา เอา
มีคิวด้วย
เพราะว่า เจ้าภาพเขาคงอยากจะได้เพราะว่า
อันนี้อีกส่วนหนึ่ง
อันนี้ กระแสเขาแรงมากใครก็อยากจะพบปะอยาก
ก็ต้องยอมนะทุกคน
จะชื่นชม
ล่าสุดที่ผมได้ดูคลิปน้องต้นข้าวไปงานวันเกิดของใครสักอย่างแล้วเจ้าภาพอ่ะควักเงินรางวัลให้10,000อะ เจ้าภาพนะ
อืม
เจ้าภาพใจดีทุกคนให้รางวัลน้อง10,000นะครับสดๆเลยนะ
โอ้
อันนั้นแสดงว่าเจ้าภาพอ่ะ เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินแหละเขา
อืม
ปลาบปลื้ม
เขามีความสุขได้เห็นเออ
มีความสุขวันเกิดเขาแล้วก็ได้น้องมาร้องร่วมงาน
เออ โอ้โหไม่ใช่ได้ง่ายๆนะชั่วโมงนี้นี่
มา ชั่วโมงนี้จะบอกให้ว่าที่พี่ศักดิ์เนี่ยเขาจะรู้ดีว่าเพราะพี่ศักดิ์เป็นคนหางานนักร้องแบบนี้อยู่
เออ
ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน
ใครว่าเขาไม่ใช่ว่าเขาก็อยากจะไปแต่คิวเขาไม่ว่าง
อ่ะถูกต้อง
เพราะผู้จัดการก็ต้องเดี๋ยววันนี้อยู่ที่นี่นะเวลาเท่านี้อ๋อเดี๋ยวไปต่อตรงนู้นตรงนี้เขาก็ไม่มีเวลาไปจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
ใครก็อยากจะไปอ่า
ใครก็อยากจะได้ไอ
อืมเขาอยากไป
ตัวนักร้องเองตัวผู้จัดการเองก็อยากจะไป
อยากจะไป
แต่มันทำไม่ได้
เวลามันไม่ได้กัน
ไหนจะต้องอัดรายการอีกอะ
เนี่ย
ไปบันทึกเทป
มันต้องแยกแยะเวลาไงต้องพาเด็กต้องไอ้หนูเนี่ยพาให้เขาไป เขาประสบความสำเร็จ100%ไม่ต้อง
อ่า แต่ถามว่าน้องเขาเหนื่อยไหมเขาก็เคยพูดว่าเหนื่อย
เหนื่อยดิ
เหนื่อยเพราะการเดินทาง
นี่แหละ
เพราะว่าเป็นศิลปินหรือเป็นอะไรแล้วแต่ถ้ามีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยทุกคน
มันเหนื่อย
รับรองว่าเหนื่อยแต่ว่าคุ้มค่ากับการทำงาน
เหนื่อย เขาไปพบปะแฟนเพลงที่เมตตาเอ็นดูเขาเนี่ยเขาก็จะผ่อนคลาย
อืม ใช่ใช่พี่
ทำให้เขามีความสุขเขาก็จะลืมความเหนื่อย
ถูก
อย่างต้นข้าวเป็นอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
เนี่ยเขาได้เจอแฟนคลับคนนู้นคนนี้มาทักทายรุ่นปู่ย่าตายายมาเอ็นดูเขา
อืม อ่า
เหมือนเราเนี่ยเราก็ชื่นชมและก็เอ็นดูให้กำลังใจเพราะนั้นก็
ใช่ ใช่ อืม
ขอให้ท่านเมตตา
ใช่ อันนี้ในฐานะพวกเราอยู่ในวงการแบบนี้นะ
นะ ใช่เขา
เราคือเราใครทำดีอะเราชื่นชม เราเป็นกลางนะครับ เราไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอคนนั้นร้องไม่ดีไอ้นี่ดีกว่าไอ้นั้นไม่ดีอันนั้นไม่ใช่
ใช่
คือเราเห็นคนไหนมีความสามารถนะพี่นะ
เราเป็นคนดูเราจะรู้
เราชื่นชมมากกว่า
เราต้อง
เออ
ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจกัน
ใช่ ใช่ทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จ
อ่า
หรือบางคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จที่ไปร่วมงานกับพี่พึ่ง
เราก็ให้กำลังใจ
บางคนอาจจะร้องดีก็อย่างที่เห็นนะ
อ่า ใช่
ถ้าบางคนร้องไม่ดี ทุกคนอย่าไปดราม่าอย่าไปว่าเขาโอ้มาร้องไม่ดีมาร้องทำไม
เออไม่ไม่
ไม่ใช่ เวทีพี่พึ่งพุ่มพวงวัดทับกระดานนี้ทุก
ไม่ใช่
ๆปี
บาง
เขาให้โอกาสทุกคน
เนี่ย มาทั่วประเทศก็ได้ร้องหมด
นี่ไง
จะช้าจะเร็ว
ถูก
นะบางคนเนี่ย
พี่เคลียร์เลยว่า บางคนมันมีไงมาพูดในไลฟ์สดในว่าโอ้ยไอคนนั้นร้องขึ้นได้ไง
อ๋ออย่าไปเยอะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ทุกคน
ไอ้บางคนเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเขาให้เทียบคีย์เทียบเสียงก่อน
ก่อน
มันก็โอเคลองร้องนะแต่เวลาของจริง
อ่าอ่า อ่าแต่ถ้าเขาขึ้นไปเขาตื่นเต้นหรือเปล่า
ใช่
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เวลาไปอยู่ตรงนั้นจริงๆปุ๊บ
อ่า
มันเหมือนกับโอ้โหคนมันเต็มลาน
มัน คนมันเยอะนะ
แล้วไปเจอดนตรีวงใหญ่ของพุ่มพวงแล้วมัน
อ่าใช่ มัน
มีความตื่นเต้นบางทีมันประคองไม่อยู่มันบังคับไม่อยู่มันก็เตลิดไปอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่แต่ไม่เป็นไรถือว่าพี่ๆเขาพี่ศักดิ์หรือพี่สุบินหรือใครก็แล้วแต่
แต่ก็ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นได้ เออ
นะครับหรือวินลี่ก็แล้วแต่ให้โอกาส
ไม่เป็นไร
พี่องค์เนี้ยสลักจิตเนี้ยเขาให้โอกาสทุกคนใช่ไหม
เราไม่ว่าเพราะว่าที่นั่นไม่มีการปิดกั้น
อ่า บางคนมาจากเชียงใหม่
มี
บางคนมาจากระยอง
นู่น
เพื่อนผมมาจากระยอง
นครศรีธรรมราชภูเก็ตยังมีเลยมาเปิดรีสอร์ทคอยเลย
มี มี คือบางคนอยากขึ้นมากเวทีพี่พึ่งเนี่ยท่านผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อ่า
คือแล้วจังหวะน้องต้นข้าวเนี่ย มันโอ้โหมันประจวบเหมาะแล้ววันนั้นนะคนเขาไปรอพี่อาคนไปรอกี่โมงพี่
ก็ผม
เอางี้ดีกว่า
ไปจากกรุงเทพเนี่ยผมบ่ายๆผมต้องออกทุกวันผมกลับบ้านทุกวัน
อ่าอ่า อ่าพี่ไปถึงนู่น
บ่ายๆไป พอเลี้ยวจะเข้าวัดทับกระดานนี่ทำไมรถรามันติดกันขนาดเนี้ย
โอ้มันแน่นใช่ไหม
โอ้มันติดเป็นแถวเลยเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรมันไม่เคยมีติดไงทุกวันอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่ปกติมันก็ธรรมดา
ถ้าโอ้โหกว่าจะเคลื่อนถึงเข้าไปข้างในได้โอ้โหโอ้เขามาดูไอ้หนูนี่
อืม ไอ้ต้นข้าวมาแจกไอ้น้ำส้มก้อน
น้ำส้มก่อน
อันเนี้ยผมชื่นชมไปแล้วนะคลิปหนึ่งเรื่องการที่ว่าน้องน่ะมีจิตใจมี
นั่นเนี่ย
จิตใจที่ดีมาแจก
เขา ทา
เป็นทานเป็น
งเจ้าภาพเขาก็ดูแลอย่างดีนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
สารวัตรเคแล้วก็ท่านกำนันเกียรติศักดิ์เหลืองวิไล
อืม อืมแล้วขนาดน้อง
แล้วก็ กรรมการอะไรเงี้ย
น้องเพชรนะยังปลื้มนะน้องเพชรลูกพี่พึ่งอ่ะเขาถ่ายคลิปลงแล้วนะเขาปลื้มนะ
ให้เขาดีใจ เขาดีใจเขาดีใจ
ดีใจปลื้มน้องนะไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่ว่าอุ้ยน้องดังกว่าอะไรไม่
ไม่มี ไม่เขาไม่คิดหรอก
พี่ เขาไม่ได้คิดนะครับ
เขาไม่ได้มีความคิดแบบนั้นแหละ
ใช่เขาคิดมีแต่ปลาบปลื้มมาสิมาขึ้น
ใครมางานแม่เขาเนี่ยเขามีความสุข
จะร้องไหมอยากให้ร้องด้วยซ้ำไปแต่วันนั้นน่ะน้องเขาไม่มีเวลาเนาะเออไม่มีเวลาจริงๆใช่เขามาอีกวันหนึ่งเออวันที่มานะรถติดใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่เขาก็เลยมาอีกวันหนึ่ง โอ้โหรถติด 2-3 กิโลนู่น
วันที่ แล้วก็จะเข้า
โอ้โหก็จะเข้าถึงหลังเวทีพี่แย่เลย
แล้ว ทุกคน ขนาดพิธีกรยัง
<laughs> ผมว่าไปวันแล้วนะไปตรงนั้นน่ะ 3:30โอ้โหเสียเวลาตรงนั้นเกือบชั่วโมงมันก็ค่อยขยับขยับขยับเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันเป็นแบบนี้
อ่า อื ม อ่า
แต่ก็โฆษณาไว้ล่วงหน้าแล้วพรุ่งนี้
อ๋อ
น้องต้นข้าวจะมานะเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับบอกไปแล้ว
แต่มี FC หลายท่านเนาะที่เสียดายไม่ได้ดูไลฟ์สดเขาอยากดู <laughs> คนที่มาคอมเมนต์ช่องผมอะเขาบอกเขาอยากดูอยากเห็นบางคนเขาอยู่พัทลุงที่ผมบอกพี่อะ
อ๋อ อืม
พัทลุงก็มีอยู่บึงกาฬก็มี แล้วก็อยู่ที่ไหนนะเชียงรายเขาบอกเป็นแฟนคลับของน้องต้นข้าวเขาบอกเขาอยากเห็นในไลฟ์สดแต่ว่าวันนั้นไม่มีถ่ายทอดนะ
อืม
อ่ะแต่ไปดูย้อนหลังได้พวกคนที่ลงไว้มี
นี่ยังได้ ถ่ายรูป
อืม
คู่กับต้นข้าว
อ่าอ่า
แล้วก็หน้าเวทีเขาจะ หันหลังอะไรถ่ายคนดูนะ
อ่า
โอ้โห
อ๋อ
อลังการมาก
ได้
ดีมากเลยแจ๋ว
แล้ว แล้วเป็นปีที่แบบ ไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าเฮ้ย ปีนี้มีน้องต้นข้าวแบบนี้เหรอจังหวะเราไม่รู้นะว่าจะมีแบบนี้ไง
ใช่ ไม่รู้มีแต่คนถาม
แล้วเผอิญมาเหมาะเจาะกับ
มีแต่มาหลังเวทีเขาถามนะต้นข้าวมาวันไหนต้นข้าวมาวันไหนบอกผมก็ยังไม่รู้
เออ เออเออเออใช่ไหม นั่นไง
ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวรู้ก็จะบอกหน้าเวทีเลย
อันเนี้ยพี่ศักดิ์ยืนยันได้นะทุกคนเนี่ยพี่เขายืนยันได้นะ
เนี่ย พอวันที่13ลำไยมาใช่ไหมบอกอ้าวแฟนต้นข้าวเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันแน่ 14ต้นข้าวมา
อ่า เออ อ่า ใช่
1,000,000% เพราะว่า ทางผู้จัดการเขาได้ เคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว
ครูนิวใช่ไหมเป็นผู้จัดการอ๋อนะครับ
ครูนิวนะเขาจะ
อืม
ชัดเจนตรงนั้นแล้วก็คุณย่าเขาก็มา3คนเนี่ยคุณย่าครูนิวแล้วก็ต้นข้าว
อ่า อ่าอ่า
มาหลังเวทีถ่ายรูปทักทายสลักจิตถ่ายรูปอยู่หลังเวทีอยู่พักใหญ่
เอออันนี้เป็นความรู้สึกของผมด้วยเนาะ ว่าในฐานะผมเป็นคนดูฟังเพลงไง
อืม
ไม่ผมก็มองว่า เป็นกลางนั่นแหละทุกๆคนนั่นแหละที่ร้องเพลงดีอ่ะให้กำลังใจทุกคนไม่ได้แบ่งแยกนะครับอันนี้ประกาศไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาคนมาดราม่าว่าโอ้มานั่งชื่นชมแต่ต้นข้าว
มัน ไม่ไม่ไม่
อันนี้เป็นคลิปชื่นชมของน้องต้นข้าวเราก็ต้องพูดแต่ถึงน้องต้นข้าวนั่นแหละ
ก็เลย จริงๆจังหวะชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะ
เออ มันไม่ ชีวิตมัน
เสียงบางคนโอ้โหแชมป์ไม่รู้กี่สมัยเสียงดีมากเลย แต่บางครั้งมันยังไม่ใช่เวลาของเขาจังหวะชีวิตดวงของเขายังไม่ถึง
เออพี่ อยู่วงการนี้มาหลายสิบปีเนาะเคยได้ยินเรื่องไอ้นี้นะ
ผมก็มี ฮะ
เรื่องที่แบบประกวดร้องเพลงแล้วที่หนึ่งไม่ประสบความสำเร็จคนได้ที่สองดังครับ
อ่ะตัวมากนะ
อ่ะอย่างยกตัวอย่างมีใครอย่างพี่สุป่ะ
ตัวมาก ส่วนมากนะไอ้คน เนี่ยอย่างสมมติว่าน้ำอ้อยภูมิสุขกับสุนารีอย่างเงี้ย
ไอเออเออพี่น้ำอ้อย
ใครก็ต้องให้ไอ้สุชนะแต่คราวนี้ว่าน้ำอ้อยภูมิสุขเขาก็เหมือนกับ
ใช่ อืม
ที่มาที่ไปเขาก็อาจจะเป็นคนของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะ
อืม
เขาก็ให้ชนะไป
อ่าอ่า
ผลสุดท้าย สุนารีไหมมาดังไงบ้าง
อ่ามาดัง
คนที่สองที่สามบางทีตกรอบก็ดังนะ
แต่ว่า อันนี้มีส่วน
เอ้าจริงๆนะ
มีบางคนมีผมเคย
อย่างต่ายอรไทยเขาบอกเขาไม่ชนะเลยเนี่ยนู่นนี่นั่นตกรอบเวลาประกวดอะไรเงี้ยนะแต่ถึงเวลา
อ่า อืม ใช่
ช่วงชีวิตของเขา
เขาเขาถึงว่าบอกอ่ะบุญพาวาสนามันไม่เหมือนกันไงพี่มัน
เนี่ยมันมี นอกจากพรสวรรค์แล้วก็ยังโชควาสนาด้วย
เออ เนาะ ผมว่า
จังหวะชีวิตนะบางครั้งคนเราผมอยู่มาทั้งชีวิตผมยังจนเลยคือด้วย
อันนี้เรื่องจริงผมเหมือนกันผมอ่ะอ่ะ
ผมสู้มาทั้งชีวิตเนี่ย50 กว่าปีเนี่ย
ผมเหมือนกันเล่นตลกมาตั้งเท่าไหร่30กว่าปีแล้ว30ปลายปีแล้วบางคนมาเล่นแป๊บเดียวดังอ่ะอันนี้คิดแค่ง่ายๆเลย
เออเนี่ย รุ่นลูกหลานเนี่ยมาหลังเนี่ยเนี่ยจัง
อ่า ว่าอันนี้ถือว่าวาสนาเขา
โชควาสนาเขา
โชควาสนาเขาเรื่องของเขาไม่ได้ไม่อะไรเราเรื่องเจอกันแต่ว่าเขาก็ให้ความเคารพนับถือเราก็
ไม่เป็นไรไม่ เจอกัน แต่ว่า
อีกเรื่องหนึ่ง
อย่าละคือ
เออ
ศิลปินไม่ว่าจะเป็นนักร้องตลกอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีครูบาอาจารย์นะ
ครับ ถูกถูก
คนลูกทุ่งก็จะให้ความเคารพกันตามรุ่นได้ให้ความให้เกียรติกันนะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ อ่า อืมก็เหมือนอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยเห็นไหมอย่างที่พี่ศักดิ์บอกว่า
อืม
โอ้โหมารยาททั้ง
เขา
ย่าทั้ง
ถูกแล้วทั้งหมดเขา
หลานทั้งครูนิวทั้งคือ บางคนอาจจะมองว่าเออทำเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่าจะไม่ทุกคน
ไม่ เขา
คือมันวัดที่ผลงานนะพี่นะสมมุติว่าคุณผลงานดี เพลงดีแต่คุณมารยาทไม่ดี
ไม่ดีก็ไปไม่ได้
ก็ไปไม่ได้ก็จบเหมือนกัน
รับประลองเลยว่าไปไม่ได้แต่อย่าไปคิดเอง
ใช่ อ่า
ถ้าไปคิดเองเนี่ยคิดว่ากูดังกูนู่นกูนี่ปุ๊บ
อืม
จบไปไม่ได้ต้องให้คนดูเขาคิดเรามีหน้าที่ปฏิบัติตัวให้ดี
ใช่ ถูกนะ
ต้องเดินติดดินเอาไว้คนลูกทุ่งอย่าลืมพื้นฐานของลูกทุ่ง
อ่า อ่า
แล้วมันจะยืนอยู่ในนี้ได้
แล้วมันมีคลิปดราม่าเอ้ยมีเรื่องดราม่าก่อนหน้านั้นที่บอกน้องตอนช่วงนั้นเนาะไปเข้าเซเว่นแล้วมีคนมาพยายามจะมา มาขอถ่ายรูป
อืม
อันเนี้ยต้นข้าวเขาก็พูดเองว่าขอถ่ายได้ไม่เป็นไรไม่ได้หวงเลย
อืมอืม
แต่ว่าเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพยายามจะมาจับมาไม่ได้
โอ้ยอย่าไปลุ่มล่ามเนี่ยอย่า
อันนี้อย่านะครับ อันโดยเฉพาะเป็นผู้ชายด้วย
ไม่สมควร
ไม่สมควรขอน้องก็ถ่ายเขาไม่ได้หยิ่งนะอย่าคิดว่าน้องต้นข้าวหนีเหนือใช่เขากลัวไง
คนอื่นก็ไม่ได้ไม่เฉพาะต้นข้าว
ไม่ได้ เออใช่ทุกคน
คุณจะไปจับมือจับไม้
ไม่ได้นะครับ
เออขนาดผมอยู่ด้วยกันเนี่ยเออผมยังมีแต่ว่า
อ่า ต้อง
หญิงทิติการยังบอกป๋าเดี๋ยวควงหน่อยนะต้องมาควงแขนแล้วอ่ะ
อ่า อืม อันนี้เราให้เกียรติกัน
เนี่ยเขาก็ให้ความเคารพไงเออมาทีไรก็เจอป๋าทุกที
ให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ อืมอ่า
เออไอ เราบอกโอ้ปีนี้สวยนะหญิงนะโอ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ยถ่ายรูปมันหน่อยดิอะไรเงี้ย
อืม เนี่ย
เนี่ยเรายังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ก็
ก็ ใช่
มีแต่สิ่งดีๆแนะนำให้กำลังใจกัน
อืม ใช่เรามีแต่ความดีมีแต่สิ่งดีที่มาหาเราถึงเราจะไม่มี
ใช่ อืมก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
เออไม่เป็นไร
เพ ราะเราอาจจะเลยจุดนั้นมาแล้วก็ได้อันนั้นก็
มันเลยมาแล้วมันเลยมาแล้ว
สร้างมันชีวิตเราเนาะ
เอาเวลาที่เหลือทำสิ่งดีๆให้กัน
มัน ถูก ต้อง
มันจะ
อืม
น่ารักกว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่
อ่ะ
รุ่น
คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวเนาะอย่างที่พี่ศักดิ์เคยเจอได้สัมผัสผมยังไม่ได้เห็นแต่ผมพูดไปก่อนนะนี้แล้ว
อืม อ๋ออ๋อยังไม่เคยเห็นใช่ไหม
แต่พี่ศักดิ์ยังไม่เคยเห็นตัวจริงแต่พี่ศักดิ์เนี่ยเห็นมาแล้ว
อ๋อ ก็เห็นงานทับกระดานนี่แหละ
ในงานวัดทับกระดานเนาะ
ได้เจอกัน
ประกาศไว้เลยเนาะทุกๆปีนะครับเจอพี่ศักดิ์ได้ที่วัดทับกระดาน
แน่นอน
ดูไลฟ์สด
เขาถ่ายทอด
ถ่ายทอดไลฟ์สด
เออเขาถ่ายทอด
นะครับท่านใดสนใจติดต่อพี่ศักดิ์เป็นพิธีกรในงาน
ผมยังพูดได้อยู่ยังทำงานไหวไม่มีโรคภัย
ไม่ เดินทางไปไหนมาไหนได้ปกติ
ครับ
โทรศัพท์ติดต่อพี่ศักดิ์ได้นะครับ
ก็ได้ถ้างานนั้นคงคิดว่าเอยอยากจะฟังเสียงผม
ได้ อยากได้พิธีกร
อย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ย
งานบวช
แบบเนี้ย ได้หมดงานบวชงานแต่งงานมงคลงานเรื่องเริง
งานแต่งงานสังสรรค์งานมงคล ได้หมด
งานเล็กงานใหญ่ ทำได้หมด
ขอให้มีสคริปต์มาบอกว่าเรามันเป็น
บอกมาไงแล้วงานคุณจะเป๊ะ
ยังไง หรือว่าจะเป็นงานเวทีงานวัดงานวา
ได้หมดอ่ะผม มกทายกผมยังไม่พูดได้เลย
อ๋อได้เนาะ
ทั้งๆที่ไม่ใช่ทางของผมแต่ว่า
ถูกเพราะว่าเรา
หลวงพ่อบอกโยมต้องพูดเอาเสียงหล่อๆของโยมหน่อยเออเอาหน่อยผมก็ได้แค่นี้ประมาณนี้เชิญคนทำบุญนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ทางผม
งานขาย อะไรสอยดาวขาย
ได้หมด
ผมก็ไปไปแล้วนะเขาให้ผมไปพูดแบบนั้นอ่ะไปก็ได้ไม่เป็นไร
เอ้ยผมได้หมด เราต้องทำได้
ถูกต้องในเมื่อเราพูดเป็น
เอองานอย่างนี้ถือว่าธรรมดามาก
ครับ
เออไอ้บนเวทีนี่จะยิ่งใหญ่กว่า
ครับ
เราต้องละเอียดคืองานพวกนี้มันพลาดไม่ได้
พี่ศักดิ์เนี่ยยืนหยัดอยู่บนเวทีวงการลูกทุ่งเนี่ย
50 กว่าปี
มา
ตั้งแต่พศ11ลองนับดิว่าผมเป็นนักร้องชนะเลิศประกวดจากจังหวัดนครสวรรค์พศ11น่ะนับดู
ขออภัยนะฮะพอดีเราอยู่ติดถนนพอดีมอไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ตั้งแต่พศ10โอ้
<laughs> นั่นน่ะผมมาจากนครสวรรค์ผมร้องเพลงชนะเลิศ
พศ11ใช่
2511 วันที่12 มีนา 2511 จำได้
จำได้ขนาดนั้นเลยล่ะโอ้โห
วันแรกนี่ผมจะจำแม่นเลยแต่ถามว่าอยู่กี่ปีกี่ปี
มาอยู่เข้ามากรุงเทพอะนะ
ใช่ผมจะจำแม่น
2511
เออนั่นแหละแล้วก็ไปไล่เรียงว่าผมอยู่กี่ปี
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะทุกคนก็คง
ได้ได้ได้
คงอิ่มกับ ความสุขในการได้รับฟังสิ่งต่างๆจากพี่ศักดิ์นะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
พี่ศักดิ์ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยเผื่อใครจะติดต่อ
อ๋อถ้า โอ้ต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่าบางทีอยู่บ้านนานๆบางทีมันเหงาอ่ะ
เหงาเหงาเพราะว่าไม่ได้รับมีดนะ
เออคนเรามันเหงา อ่ามันเออเนี่ยผมได้พูดเต็มที่ก็คืองานพุ่มพวงนี่ผมวอร์มเลยเนี่ย
มีดมันต้องคมมั้งนะ โอ้โห9 วันเต็มๆเลยนะ
เออนั่นน่ะ น้องเพชรบอกลุงไหวไหมบอกโอ้ยสบายเลยเนี่ยลุงก็รองานแม่มาเนี่ย
สบาย เนี่ย
เออเพราะ
นะครับอ่ะ ถ้าพี่เบอร์ฝากเบอร์เลย
เบอร์ผมนะ เออเนี่ยบอกน้องบอยก็ได้นะเดี๋ยวเจ้าของช่องก็ได้นะ
ครับบอกผมก็ได้ติดต่อช่องก็ได้
เบอร์ผม008
080
04165879นะธีรศักดิ์น้ำเพชร
080
416
416
5879
5879
เออไม่เป็นไร
เดี๋ยว ติดต่อทางนี้ได้เลยนะครับ ท่านใดที่อยาก
เอออยากจะฟังเสียงผมนะ
ใช่เรียนเชิญหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรสปอนเซอร์ ที่อยาก
<laughs>
ให้พี่ศักดิ์ไปประกาศไปพูด
เออได้
ผ่านทาง
ผมทำสปอร์ตโฆษณาทุกชนิดเออได้หมด
นี่ทำสปอร์ตโฆษณาได้ด้วยเนาะทุกคนก็มีห้องอัดมีอะไรด้วยนะ
เออเออผมได้ ครบ ครบวงจร
ขอให้บอก
เออครบวงจร
ท่านใดติดต่อสนใจวงตรี
ได้หมด
งานเล็กงานใหญ่
ศิลปินทุกค่ายทุกเบอร์
ตลก
ตลก
ได้หมด
ไม่รู้อะบอกมาเลยว่าคุณต้องการใครมีงบประมาณเท่าไหร่
บอกมาเลย ใช่
งานนี้แค่นี้แค่นี้พี่ศักดิ์ลองดูที่ว่าประมาณไหนอะไรยังไงเงี้ย
ลองมาคุยกันก่อน
ได้ได้
เนาะว่าอยากได้ประมาณไหนเวทีกี่เมตร
อืม เออผม
มีตั้งแต่4 เมตร6 เมตร8 เมตรยัน 20 เมตรมีหมด
แต่ว่า มีแต่ผมบอกว่าผมขายของดี เออของดี
มีคุณภาพ
แล้วมีคุณภาพ
นี่
ของไม่ดีไม่เอาเสียชื่อผมไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาใช่ เพราะว่าพี่เขาอยู่มาตั้ง50
เออไม่ได้ไม่ได้
กว่าปีแล้วในวงการวงดนตรีนะ
ศิลปินแกรมมี่นี่ไม่ได้ส่งคือก๊อตจักรพันธ์คนเดียวนอกนั้น
อืม
ไปหมดต่างจังหวัดไปหมดไปหมดจนคุ้นเคยกับศิลปินดีเราก็มีเบอร์สายตรงกับศิลปิน
อ่า
ก็พวกมีความผูกพันกันอะไรพวกนี้เยอะแยะ
อ่า อืม
นักร้องโดยเฉพาะ เพราะผมเก่ามากนะต้องบอกว่าเอ้ยผมเป็นคนรุ่นเก่า
ครับ แต่อย่าลืมติดต่อน้องต้นข้าวด้วยนะติดต่อผ่านพี่ศักดิ์ได้นะ
เออ ได้สบายเลยผมมีเบอร์
มีเบอร์ละ
ผู้จัดการครูนิวมีเบอร์
ใช่ ใช่มีเบอร์แล้วติดต่อพี่ศักดิ์ได้เลยว่าอยากได้น้องต้นข้าวไปทำการแสดง
ได้เลย บอกล่วงหน้า ผมไปเช็ควันให้แล้วก็
ติดต่อมาที่เบอร์ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ
เออนี่เนี่ย นั่นแหละ
แต่
0804165879นี่เบอร์ผมนี่แหละตามนี้
โอเคคงจะเต็มอิ่มกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนในการชมคลิป
ชัดเจน อืม
ของบอยซังนะครับขอบคุณพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่รับชมคลิปในช่อง YouTube บอยซังนะครับโอเคเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกคนครับผม
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ